สวัสดีครับ ชาวลัคนาธนูนะครับ แล้วก็ราศีธนูทุกท่านกันด้วยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ รายเดือนนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ก็จะเข้ามาบอกสรุปให้ฟังกันคร่าวๆส่งท้ายปี 64 นะ ซึ่งหลายคนก็ได้ฟังคลิปคำพยากรณ์รายปี 65 ไปแล้ว ก็คงจะ พอที่จะมองเห็นภาพกว้างๆได้แล้วนะครับ ว่าวิถีชีวิตของตนนั้นกำลังจะก้าวไปสู่ทิศทางแบบใดนะครับ เอาก็เกริ่นนำไว้เท่านี้ก่อนเนาะเราก็มาว่ากันกับคำพยากรณ์ใน เดือนธันวาคม 2564 กันเลยเนาะ สำหรับชาวธนูในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็คงจะได้พบประสบกับปัญหายุ่งยากลำบากใจกันมาในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว มันทำให้ช่วงประมาณพฤศจิกายนนั้น มีการปรับตัวกันขนาดใหญ่เลยสำหรับชาวธนูในหลายๆท่านนะ หลายๆคนมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หลายๆอย่างมันมีการพัฒนาเดินหน้าได้อย่างมั่นคงมากกว่าช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของภาระหน้าที่นี่แหละครับ มันมีแนวโน้มที่ชัดเจนมากขึ้นนะมันไม่คลุมเครือเหมือน ช่วงที่ผ่านๆมา ดังนั้นช่วงธันวาคมนะครับก็คงจะเป็นช่วงเดือนแห่งการเริ่มต้นอย่างจริงๆจังๆกันเสียทีสำหรับชาวธนูนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของงานเรื่องของภาระหน้าที่หรือแม้แต่ความรับผิดชอบที่มันจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะครับต้องบอกเอาไว้ก่อน สาเหตุนั้นก็เพราะว่าดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวการงานนั้นจะขยับเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ประกอบกับดาวพระอังคารนะครับซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็เป็นดาวแห่งการเริ่มต้นเป็นดาวแห่งการพัฒนางานนะครับหรือว่าการริเริ่มกิจกรรมการกระทำอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่ ดาวพระอังคารนั้นจะโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศ นะครับก็ต้องบอกว่างานหรือว่าธุระปะปังอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับกับชาวธนูในเดือนธันวาคม แล้วก็ดูเป็นงานเร่งที่ต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ผ่านๆมานั้น ใครที่ดองงานเอาไว้หรือว่าการงานมันมีความอืดๆเฉยๆความคล่องตัวมันก็ไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าธันวาคมนี้แหละครับนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะขยับแล้วก็ถูกขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาวาสนานั้นยังคงอยู่ในเรือนของพระราหู แล้วก็ดาวราหูเองก็ยังคงเป็นนิจอยู่ในเรือนของอริส่วนดาวเจ้าเรือนอริก็เข้ามา เป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนการเงินนะครับที่สำคัญดาวอริกับดาวราพะนั่นท่านเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับ ผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับพวกไอเดียพวกความคิดที่เคยวางแผนเอาไว้ก็จะมีโอกาสก่อตัวสามารถที่จะเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้ภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนครับ แต่ผมก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าพวกโครงการหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยยังคงต้องอาศัยพึ่งพาปัจจัยในเรื่องของเงินเงินทองทอง ในการใช้ในการขับเคลื่อนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าพระเสาร์ดาวการเงินจะมีความมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองเรือนการเงิน แต่ว่าด้วยเดือนนี้นะครับจะมีดาวพระศุกร์ท่านโคจรเข้ามาร่วมเรือนด้วย ซึ่ง พระศุกร์กับพระเสาร์นั้นท่านก็เป็นคู่ศัตรูเสี้ยนหนามกันอยู่แล้วนะครับเป็นมารคอหอยกันอยู่แล้ว และถึงแม้จะบอกว่านะครับการเงินหรือว่ารายรับในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่ก็เอาเป็นว่าธนูนั้นมีโอกาสมากๆที่จะเสาะแสวงหาแหล่งรายรับรายได้ที่มันไหลเข้ามาหมุนในระบบได้จากหลากหลายช่องทางและจากหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าการ ที่งานของคุณหรือว่าธุระปะปังอะไรก็แล้วแต่ที่คุณดูแลที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้นอาจจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะรวดเร็วพรวดพราดอยู่พอสมควร ดังนั้นนะครับพวกรายจ่ายเองก็จะแหลกลานเช่นกันนะจ๊ะอันนี้ต้องบอกเอาไว้เลย รายจ่ายนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ในหลากหลายรูปแบบลักษณะของกระจัดกระจายออกไปนะครับก็เป็นไปตามพฤติกรรมของดาวพระศุกร์ที่เข้ามาเป็นศัตรูเสี้ยนหนาม ถ่วงความเจริญความสมดุลของการเงินของคุณนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายทั่วๆไปที่มันเป็นเบี้ยหัวแตก จ่ายไปกับพฤติกรรมการใช้เงินของตัวธนูเองหรือว่าการซื้อของรวมไปถึงการอยู่การกินการใช้ส่วนตัวนะครับหรือว่าพวกจ่ายไปกับภาระของคนอื่นหรือว่าอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นโดยเฉพาะพวกบริวารบุตรหลานของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนอกจากนี้ยังรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะด้วยนะครับจุดนี้ก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่าการ เกณฑ์ของการเดินทางนั้นค่อนข้างที่จะขยับบ่อยมากขึ้นนะครับ ก็สังเกตได้เลยตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนมาแล้วนะ ยิ่งพอขยับเข้ามาช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 6 7 8 นะ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับผมว่าถึงยังไงก็จะเกิดรายจ่ายอยู่แล้วก็อยากจะแนะนำให้ธนูนั้น เอาเงินไปลงทุนกับเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินนะครับหรือว่าเรื่องของอสังหาอะไรก็ได้ที่มันจะเป็นในเรื่องของการก่อเกิดในเรื่องของหลักประกันชีวิตให้กับชาวธนูก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าดาววาสนากำลังโคจรไปในเรือนเกษตราธิบดีก็คือเรือนพันธุ ดังนั้นหากตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลยนะครับธนูมีการวางแผนมีการริเริ่มในเรื่องของลงหลักปักฐานไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำมาแล้วมันก่อเกิดในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเอง นะครับ ก็นอกจากเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินที่อยู่ที่อาศัยแล้ว เรื่องของรถเรื่องของรานะครับ การลงทุนโครงสร้างขยับขยายอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะก่อเกิดในรูปแบบของ สินทรัพย์ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการดีมากเช่นกัน ถึงแม้ว่าความสำเร็จในช่วงนี้มันจะยังเห็นได้ เป็นรูปเป็นร่าง หรือยังไม่มากนัก หรือว่ายังไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับ แต่ผมก็จะบอกเอาไว้เลยนะว่าสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณก่อที่คุณสร้างที่คุณเก็บไปมันจะไปรวมก่อเกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นในปี 65 อย่างแน่นอนครับสำหรับชาวธนูนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ คือประมาณตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็ภาระหน้าที่ในเรื่องของการของงาน เรื่องของความรับผิดชอบ รวมไปถึงการเดินทางการได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัว ก็จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็อิทธิพลในการดำเนินชีวิต แล้วก็การตัดสินใจกับชาวธนูมากนะครับ ถึงแม้ว่าภาระมันจะมีเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ แต่ด้วยดาววาสนาที่ไปเป็นปทุมเกณฑ์ แล้วก็อุดมนรเกณฑ์อยู่ในเรือนที่ 3 ของชะตานั้น จะทำให้คุณนั้นผ่านภาระเหล่านี้ไปได้โดยไม่ยากมากนักเท่าไหร่ และนอกจากจะผ่านไปด้วยความสามารถของตัวคุณแล้ว ก็ยังคงจะมีเพื่อนมีมิตรมีไมตรีดีๆจากคนรอบข้างนะครับ ที่คอยหยิบยื่นเข้ามาให้เข้ามาช่วยเหลืออยู่โดยเฉพาะคู่ครองหรือว่า หุ้นส่วนเพื่อนสนิทที่ร่วมงานกันนี่แหละนะครับ เขาเหล่านั้นจะเป็นผู้นำพาโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับ หรือว่าผลักดันให้ตัวคุณนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะครับ การเจรจาการต่อรองในเรื่องของงานและเรื่องของผลประโยชน์ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ เป็นไปในทิศทางที่สนับสนุนความก้าวหน้าของเจ้าชะตาเป็นอย่างดี แต่ว่าจุดที่อยากจะให้มีสติให้มากก็คือ การใช้จ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ถ้าหากว่าวางแผนกันไม่ดีนะครับ โอกาสที่จะเกิดการสะดุดมีได้มากๆเลย โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดรายจ่ายก้อนใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะ และจุดที่ 2 ก็คือการเดินทางนะครับ ขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ถึงแม้ว่าเกณฑ์อุบัติเหตุใหญ่ๆ ก็อาจจะไม่มีเกิดขึ้นหรอกครับ แต่ว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ พวกเฉียวชนหรือว่าทำให้เสียทรัพย์ เสียเวลาเสียอารมณ์เนี่ยเสียโอกาสมันก็ยังคงมีอยู่นะ ส่วนจุดที่ 3 ก็คือเรื่องของบริวารนะครับ ก็อาจจะนำพาความยุ่งยากในเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาให้เจ้าชะตาได้ปวดหัวอยู่พอสมควร หรือเกิดจากปากเสียงมีการถกเถียงกันในเรื่องของผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน นะครับ ก็อาจจะมีได้ แต่พอขยับเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังผ่านไปแล้ว ช่วงนี้ชะตาจะพลิกนะครับ ความวุ่นวายต่างๆจะลดน้อยถอยลงไปนะ ก็คือช่วงประมาณวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือนนะ ความสำเร็จต่างๆที่ได้ทุ่มเทไปตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรก จะก่อเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้ได้เห็นนะครับ สามารถที่จะจับต้องได้ ความติดขัดในเรื่องของเงินเงินทองทองก็จะได้รับการแก้ไข ถึงแม้ว่ารายจ่ายมันจะยังคงตรึงมืออยู่ แต่ว่ามันก็มีแหล่งรายรับใหม่ๆไหลเข้ามานะครับ สนับสนุนเกิดการหมุนเวียนนะครับ รายรับรายจ่ายได้ดีมากขึ้น ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์มีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ จนเป็นที่อิจฉาของผู้คนบางคน ความขัดแย้งรอบๆตัวก็จะลดเบาลงอย่างเห็นได้ชัด สามารถที่จะหาทางร่วมกันเดินได้เข้าที่เข้าทางกันมากขึ้น ยิ่งพอขยับเข้าอาทิตย์สุดท้ายของปีนะครับ รายรับรายได้ที่ก่อเกิดมาจากการลงทุนไปในช่วงก่อนหน้านี้ จะมีเห็นเด่นขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ แต่ก็ยังขอย้ำนะครับว่าเรื่องของการเงินอย่าได้ชะล่าไปเชียวนะครับ ผมก็บอกล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ประมาณ มีนาคมปี 65 นะ ก็อาจจะเกิดการติดขัดที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรในเรื่องของเงินนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเป็นไฟบังคับที่จะต้องจ่ายออกไปในช่วงนั้น ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงมีนาคมปี 65 พยายามอย่าสร้างหนี้หรือว่าภาระสะสมนะครับ หรือต่อให้มีก็ต้องหาวิธีรีบเคลียร์รีบสะสางให้มันเบาบางลงไปนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีที่มีต่อทุกท่านนั่นแหละครับ ผมก็คงต้องพูดให้เห็นภาพกันรวมๆอย่างนี้แหละ บางทีถ้าดูแค่ระยะสั้นๆนะมันอาจจะดูดีสวยหรูล่ะ แต่ว่าถ้าดูกันยาวออกไปอีกนิดนึงจะรู้ได้เลยว่าหลายๆอย่างนั้นมันคือกับดักนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ปรับตัวดีขึ้นนะ คล่องตัวขึ้นมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมา และที่สำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ พยายามเอาเงินไปเคลียร์หนี้เคลียร์สิน เอาเงินไปใช้จ่ายกับเรื่องของหลักประกันในชีวิตที่มันเกิดความมั่นคง จำพวกทรัพย์สินใหญ่ๆนะครับ จะเป็นการดีนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวธนูขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม แล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งปีหน้าเลยนะครับ <laughs> ส่วนธันวาคมก็ขอให้เป็นเดือนที่ก่อเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะ การเริ่มต้น การต่อยอดนะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังปี 65 ช่วงนี้ถึงแม้ว่าหลักยึดหรือว่าทางเดินจะค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าก็ยังคงต้องประคับประคองอยู่นะ ยังคงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน รอสักประมาณเมษายนปี 65 นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะมั่นคงมากขึ้น แล้วก็จะทำอะไรมันก็คงจะอิสระมากขึ้น ก็คงจะชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างได้มากกว่านี้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังดีอยู่ที่ คุณไม่หัวเดียวกระเทียมลีบเนาะ ก็ยังคงมีคนที่สนับสนุนคุณอยู่นั่นเองนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ